ได้แล้วถ้าหากว่าอาการหนักๆอย่างโรคยอดฮิตเลยเบาหวาน
โอเค
หัวใจโรคไตโรคไขข้อโรคกระดูกโรคต่างๆพวกนี้ช่วยได้ไหมคะ
อืม ครับผม อ๋อคำถามดีมากครับจริงๆแล้วเนี่ยคนเราไม่ค่อยได้สังเกตตัวเราเองนะครับร่างกายเราจะเริ่มเสื่อมเสื่อมเสื่อมตอนเมื่อเราที่เห็นว่าเราเป็นโรคเบาหวานแล้วเนี่ยนะครับยิ่งคนเป็นโรคเบาหวานแล้วเป็นเกาต์เป็นไขมันด้วยเนี่ย เราเข้ามาใน stage ที่เกือบจะลงเหวละอันนี้คือจริงๆขาข้างหนึ่งห้อยอยู่ในเหวแล้วนะครับคือเขาเรียกว่า
ค่ะ อ่า
stage ที่หกแล้วนะครับเป็นเพราะอะไรครับเพราะกระบวนการของร่างกายเราเนี่ยนะครับอย่างที่บอกเกิดใหม่ๆเนี่ยตัวหอมไม่มีของเสียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอร่างกายมีของเสียมากขึ้นนะครับมันก็สะสมสะสมสะสมกระบวนการทำงานของเซลล์ก็เสื่อมลงทุกเซลล์นะครับก็ได้พลังงานที่น้อยเซลล์มันจะมีของเสียในร่างกายมากขึ้นไปสะสมสะสมนะครับวิธีการรักษาโดยเฉพาะช่วงตรงนี้อย่างที่ผมบอกช่วงแรกๆต้องทานเยอะหน่อยนะครับเพราะ
ค่ะ
ANZIMA ก็เข้าไปนะครับเข้าไปทุกเซลล์ทำให้เซลล์ทุกเซลล์สามารถกลับมาทำงานได้เป็นปกติสร้างพลังงานได้อย่างมากมายนะครับเอาไปสร้างทั้งภูมิต้านทานเพิ่มเซลล์ใหม่
ค่ะ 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 ค่ะ
กำจัดเซลล์เก่ากำจัดสารพิษต่างๆนะครับร่างกายก็จะเริ่มกลับมา ใกล้เคียง เรากลายเป็น teenager กลายเป็นอ่าเป็นอ่า
อ๋อย้อนวัยกลับไป
ย้อนวัยครับเป็นจริงๆแล้ว อาหารตัวนี้อาหารเสริมตัวนี้เราสามารถกล้าท้าเลยว่าเราเป็น
ค่ะ
anti-aging ที่ดีที่สุดในโลก
อื
นะครับ
มใครที่แบบว่าไปสรรหาสารพัดวิธีการ
นะฮะ
anti aging
ครับผม
นะ
เราย้อนกลับมาอีกอันหนึ่งอย่างคนเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับคนที่เป็นเกาต์คนที่
ก็มาลองตัวนี้
คือกระบวนการเริ่มจากเบาหวานก่อนส่วนใหญ่คนเราไม่ค่อยสังเกตนะครับเราเป็นเบาหวานคือเป็นโรคครั้งแรกแรกก็เนื่องจากว่าเราทานอาหารเข้าไปโดยเฉพาะเราทานแป้งทานข้าวนะครับ
ค่ะ
เข้าไปมันย่อยกลายเป็นน้ำตาลน้ำตาลก็มันก็อยู่ในกระแสเลือดนะครับน้ำตาลก็ไหลเข้าไปในเซลล์เพื่อไปเผาแต่อย่างที่ผมบอกพอเซลล์เราเราทำลายเราเสื่อมลงเนี่ยนะครับ มีน้ำลายเราเริ่มบูดเริ่มไล่ลิ้นเราเริ่มเป็นกรดเนี่ยกระบวนการความสามารถในการย่อย
ค่ะ
ของน้ำตาลในเซลล์ก็จะเสื่อมลง
ค่ะ
นะครับน้ำตาลในเลือดก็จะ ค่อยๆสูงขึ้นเพราะไม่สามารถย่อยน้ำตาลได้ดีและการย่อยน้ำตาลเขาไม่สามารถย่อยได้สมบูรณ์มันก็จะเกิดของเสียในในเซลล์เซลล์ก็จะตาย
ค่ะ
เซลล์ก็ต้องขับออกมาอีก
อ่า
ทิ้งลงมาในในกระแสเลือดเลือดก็ยิ่งเป็นกรดมากขึ้นกระบวนการทำงานของเขาน้ำตาลก็จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่า
เป็นวงจรวนเวียน
ทีนี้น้ำตาลอ่ะน้ำตาลก็จะขึ้นขึ้นละนะเพราะวงการแพทย์เขาตรวจน้ำตาลว่าคนเป็นโรคเบาหวานคือมีในเลือดเรามีน้ำตาลสูงถูกไหมครับแต่จริงไม่ใช่นะครับ
น้ำตาลสูง
วิธีการแก้นะครับเอาเอาก่อนพอน้ำเซลล์ในร่างกายไม่สามารถเผาน้ำตาลได้ดีร่างกายก็จะเริ่มเรียกโปรตีนมาเผานะครับเรากินโปรตีนกินอะไรมันเป็นกรดอะมิโนนะครับถูกย่อยกรดอะมิโนเข้ามาในสายเลือดเอากรดอะมิโนมาเผากรดอะมิโนมันไม่เหมือนน้ำตาลพอเผาเสร็จมีเหลืออะไรครับเป็นยูริก
โอ
อ่าถ้าขับยูริกออกมาในกระแสเลือดร่างกายพอน้ำตาลสูงละ
้
เอาเริ่มเอาโปรตีนเผายูริกก็เริ่มสูงทีนี้ก็ไปไปเป็นสองทางอ่าพอยูริกสูงร่างกายเฮ้ยไปไม่ได้ทานโปรตีนไม่ได้ละแต่ที่ดูพอเริ่มเผาเผาเผาไอ้โปรตีนเนี่ยท่านผู้หญิงผู้ชายก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กล้ามเนื้อน้อยลงแขนท้องแขนเอยนะครับมันก็จะห้อยมากขึ้นอ่ะ
ค่ะ อ่า
พอนั่นเสร็จใช้ไม่ได้ละก็เริ่มดึงเอาไขมันมาเผา
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะปลดปล่อยไขมันออกจากตับ มันก็ค้างอยู่ในกระแสเลือดทั้งไตรกลีเซอไรด์ทั้งคอเลสเตอรอลก็สูงก็เป็นแพเลยทีนี้เอามาเผาพอเผาไขมันร่างกายยิ่งเป็นกรดมากขึ้น
อืม
ค่ะ
ทีนี้กระบวนการก็ยิ่งมายิ่งทำวิ่งไปลงเหวเลยนะครับวิธีการ
ต่อเนื่อง
ทาน ANZIMA เข้าไปนะครับ ANZIMA จาก ANZIMA เข้าไปปุ๊บ จะดึงเอาน้ำตาลมาเผาสมบูรณ์แบบนะครับเกิดแรงอย่างงานแต่เต็มที่นะครับเกิดทำให้ไตทำงานได้อย่างดีขับ
อืม
ทิ้งนะครับขับยูริกทิ้งอ่าครับผมของเสียนะครับน้ำตาลไขมันก็จะถูกปรับระบบของเขาไขมันก็ร่างกายพอมีพลังงานเสร็จปุ๊บ
พวกยูริกอะไรทั้งหลายไป ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็จะส่งไปให้ไขมันนะครับโดยเฉพาะเลยคอเลสเตอรอล
ค่ะ
คอเลสเตอรอลเป็นสารต้นตอในการสร้างฮอร์โมนทั้งระบบในร่างกายนะครับ
ค่ะ อ๋อ
อืม
พอได้พลังงานพอไปกระตุ้นให้คอเลสเตอรอลเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนในร่างกายฮอร์โมนก็เหมือน conductor นะครับเป็นเหมือนผู้คุมวงในร่างกายของเราพอเขาทำงานได้ดีมันสั่งบรรเลงเพลงได้ดีก็ร่างกายก็ไปเป็นทั้งระบบ
ค่ะ